สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับ jungwoo ครับผม วันนี้เนี่ยไปเที่ยวทะเลคนเดียวครับผม ไปต่างจังหวัดนะครับ ชื่อว่าคังนึงครับ จังหวัดคังนึง เดี๋ยวไปคังนึงกันเลยนะครับ ถึงที่ terminal แล้วนะครับ แต่ว่า เหมือนรถยังไม่เนี่ยถึงแล้ว รถคันนี้ถึงแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยว ขึ้นรถเมล์แล้ว ไปกันเลยครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกันจริงๆแล้ว ไปกันเลย ไปกันเลยนะครับ เขาเข้ามาหยุดแป๊บหนึ่งอะครับ เข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ สักประมาณ5นาที เอ๊ะ ประมาณ10นาที แต่ว่าเดี๋ยว ตอนแรกกะว่าจะเข้าอีมาร์ท ซื้อน้ำ แต่เหมือนเขาปิดอะครับ เขาปิดหรือเปิด เขาเปิดให้แล้ว ไปซื้อน้ำก่อน ซื้อน้ำ แล้วก็ผม น่าจะเหลืออีกประมาณ 30 นาที ก่อนที่จะถึงคังนึงนะครับ ยังไง เดี๋ยวซื้อน้ำก่อน 안녕하세요
1,100원 나왔고요.
ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว ลงหมดเลย แล้วเดี๋ยวอ๋อ 아빠 뭐예요? 뭐 신고 왔어요?
뭐 하기는 아들 기다려 쟤 보고 싶은 아들.
ก็คุณพ่อมารับนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะดึกแล้ว ก็เลยเดี๋ยว กลับบ้านก่อน คุณแม่ทำอาหารให้ ก็เลยเดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้านก่อนนะครับ แล้วก็ ยังไงก็เดี๋ยวบอกอีกที นะครับ 뭐 다녀왔습니다. 도대체, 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 도대체. 이거 뭐예요?
뭐가? 고소영이잖아.
아니 근데 병원 가긴 가야 돼. 올라오게.
도대체 왜 그래요?
그죠.
왜?
싹잖아.
도대체 안녕, 도대체 안녕, 도대체 안녕. 오빠, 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 오빠. 응, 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 도대체 잘 있었어? ถึงที่บ้านแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปไหน ดึกแล้วมืดแล้วด้วยก็เลย ถึงบ้านคุณแม่ผมทำอาหารให้นะครับ จะดูว่าคุณแม่ผมทำอะไรแต่ว่าเนี่ยหอมมากเลยน่าจะเป็นแบบพวกแบบ เนื้อหรือหมูแบบซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยครับ งั้นเดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เหมือนคล้ายๆ ABC juice น้ำผลไม้ปั่น ซี่โครงที่คุณแม่ผมทำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแอนโชวี สาหร่ายกิมจิอันนี้ของโตเช่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกิมจิแล้วก็หมูสามชั้นผัดนะครับอันนี้ก็เป็นไข่ ก็เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน อาหารที่คุณแม่ทำให้คืออร่อยที่สุดในโลกเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นร้านอาหารที่อื่น อันนี้อร่อยที่สุด นะครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูทะเลนะครับ เวลานี้วันเสาร์ก็เลย คนเยอะน่าจะคนเยอะมากเดี๋ยวลองไปดูกัน ขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยว กำลังไป ทะเลชื่อว่าอันหมกแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตอนที่ตอนสว่างเดี๋ยวจะไปอีกทีนึงจะให้ดูว่าสวยแค่ไหน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังไปอยู่เพราะว่าตอนมืดก็จะสวยก็เลย อยากจะให้ดูก่อนนะครับผม ถึงแล้วนะครับ ถึงทะเลแล้วแต่จะมืดหน่อยใช่ไหมครับ จะมืดหน่อยแต่ว่าคนเยอะนะครับผม ดู จะให้ดูนะครับ นี่ มีคนร้องเพลงฝั่งนู้นก็เยอะฝั่งนู้นก็คนเยอะ คนเต็มหมดเลยคือ ทะเลที่นี่อะครับมันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเขามา hunting กันเยอะนะครับเป็นทะเลที่ คนมา hunting กันเยอะแยะนะครับ มีคนร้องเพลงแบบตรงนี้อย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่ามีอะไรนะครับแต่จริงๆก็ มีหลายคนมากับแฟนกันนะครับมา กับเพื่อนๆหรือว่ามากับแฟน แล้วผมเดินอยู่คนเดียวแบบเนี้ย ถือกล้องอย่างเงี้ย มันก็รู้สึก อายเขานิดนึงนะครับอันนี้พูดจริงๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ย ทะเลตอนนี้คือแบบ ต้องมากับแฟนแล้วล่ะครับ มาคนเดียวคือ จะรู้สึกเหงาหน่อยนิดนึง ฝั่งนี้ก็จะมีแบบพวก ร้านเหล้าร้านอาหารอะไรอย่างนี้เยอะ เหมือนร้านนั้นเพิ่งจะเปิดใหม่ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดู ส่วนมากเขาก็จะมีแบบร้าน พวก ปู แบบซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ พวกซีฟู้ดใช่ไหม เยอะมากเลย แล้วก็เหมือนไอ้ร้านสีแดงๆอะครับเหมือนเขาเพิ่งจะเปิดใหม่ คนเยอะมากจริงๆร้านเหล้า ฝั่งนู้นก็จะมีแบบพวกซีฟู้ดขายด้วยอะครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ถ้ามาคนเดียวก็ไปกินเหล้าคนเดียวมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมครับ คือแบบมันไม่ get feel อ่ะมันไม่เข้า feel <laughs> ต้องมากับเพื่อนนะครับ แนะนำให้มากับเพื่อนจริงๆหรือว่าถ้ามีแฟนก็ พาแฟนมาเที่ยวที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับผม อากาศดีมาก แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ กลับบ้านแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับผมทุกคน안녕하세요วันนี้นะครับตื่นมาแล้วตื่นเช้ามากตอนนี้ 8:25 นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกะว่าจะให้ดูว่าทะเลจะสวยแค่ไหนตอนเช้านะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปทะเลเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปดูตลาดครับผม งั้นก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ ถึงแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ ทะเล ชื่อว่าอันหมกนะครับผม ก็คือทะเลเนี้ย ดังกับร้านกาแฟที่นี่มีร้านกาแฟเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวให้ดู ทะเลนี้ชื่อว่าอันหมก คือเมื่อคืน ดึกมากแบบมืดมากก็เลยไม่เห็นว่าแบบสีทะเลแต่ว่า วันนี้นะครับก็เห็นอยู่ จริงๆ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ครับ ตอนนี้ 18 องศานะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอีกสัก 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวจะฝนตกด้วยก็เลย ลมพัดเยอะ แล้วก็เดี๋ยวไปตลาดเลยนะครับเดี๋ยวไปตลาดครับผม ไปเลย ถึงแล้วนะครับ ถึงที่ตลาดแล้ว ตลาดนี้ชื่อว่าชุงอัง시장นะครับชุงอังแปลว่า Central ลืมโทรศัพท์แป๊บนึงเดี๋ยวต้องเอาโทรศัพท์ ที่ผมมาที่นี่เนี่ย ก็เพราะว่าผมอยากให้ ดูว่า มีของกินด้วยแบบ เหมือนขนมอะครับ จริงๆแล้วตอนนี้เวลามันยังเร็วอยู่9โมงเช้าอยู่ก็เลยน่าจะไม่มีคนรอคิวกันนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยส่วนมากถ้าดังนิดนึงก็จะมีคนรอคิวแบบเป็นเต็มเลยนะครับแบบต้องรอเป็นแบบเป็นชั่วโมงเลยครับผม ก็เดี๋ยว มีสัก3อย่างอะครับที่ผมอยากแนะนำ คือ กิมจิ ซัมยอบมารีก็คือเหมือนเอาหมู3ชั้น แบบบางๆแล้วก็เอาไปม้วนม้วนกับกิมจิอยู่ข้างในอะครับ อันนั้นก็จะอร่อยแล้วก็ อ่ะถึงแล้วเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแบบโรตี แล้วก็ไอติมแต่ว่าเขายังไม่ได้เปิด BTS V ก็มากินที่นี่ ก็เลยดังนะครับอันนี้มีคนรอคิวเต็ม แล้วก็ร้านไก่ตรงนู้นนะครับตรงที่เห็นเป็นร้านที่ คนรอคิวน่าจะเยอะสุดในตลาดนี้ ก็จะมีอะไรพวกแบบนี้ครับ เหมือนลูกชิ้นเกาหลีอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้คืออะไรอ่ะไม่เคยเห็น อ๋อนี่เป็นแบบเหมือนไก่ ปิ้ง อย่างนี้ แต่ที่ผมกำลังจะให้ดูก็คืออย่างแรกเลยนะครับอันนี้เป็นกิมจิมานี่ ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่านะ เขาต้องเปิดแล้ว ถ้าไม่เปิดผมก็จะลองอย่างอื่นให้กิน เขายังไม่ได้เปิด รูปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เสียดายคือผมมาเร็วเกินไป ผมว่าน่าจะแบบ ร้านเปิดสัก 10 โมงเช้ามาตลาดผมก็กะว่าจะ กินโรตีเกาหลี แล้วก็เมื่อกี้หมูสามชั้น อันนี้ก็ดังมากอันนี้ก็ดังแต่ว่าเขาเปิด 10 โมงครึ่ง ก็ต้องรออีกสัก ชั่วโมงหนึ่ง งั้นก็ทำยังไงดี มาเร็วเกินไปมันก็ ไม่ work เนาะ คือผมจำได้แล้วครับว่าอันที่3คืออะไร มันเป็นโคโรเค ชื่อว่าจัมปงโคโรเค โคโรเคก็คือเหมือนขนม มันเป็นขนมปัง ทอด แต่ข้างในไส้มันจะมี จัมปงอะครับ จัมปงก็คือ เหมือนซุปเผ็ดๆหน่อยอะครับ แต่ว่าเขาทำมาเป็นแบบ เป็นซุปแล้วก็มีเส้นข้างในด้วย แต่ว่ามันเป็นแบบ อันที่เผ็ดเผ็ดอยู่อะครับ ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูว่าเขาเปิดหรือเปล่า นี่ไง ร้านนี้ครับ แต่เขายังไม่ได้เปิด เปิดกี่โมงอะ เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ คืออร่อยมาก อันนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก แต่ว่า มันจะเผ็ดหน่อย ก็เลยถ้ากินมื้อแรกตอนเช้า อาจจะทำให้ผม เจ็บ ข้างใน แต่ว่า โอเค แต่มันก็ไม่เปิดเนาะสัก3อย่าง ทั้ง3อย่างเขาไม่เปิด ก็งั้นก็เดี๋ยวไปกินบะหมี่ก่อนครับ ถึงแล้วนะครับ กลับมาที่ทะเลแล้ว จริงๆทะเลที่นี่ก็ไม่ได้ไกลจาก ทะเลอันหมกนะครับ แต่ว่าถ้าเดินมันก็จะไกลหน่อย ก็เลย ถ้าจะมาฝั่งนี้ก็ผมแนะนำให้นั่งแท็กซี่มาฝั่งนี้ดีกว่าครับผม แล้ว เห็นทะเล นะครับ ร้านบะหมี่ก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวลองเข้าไปแล้ว เดี๋ยวกินกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู ร้านก็จะ feel ประมาณนี้นะครับ ผมกะว่าจะนั่งฝั่งนู้น ตรงที่มีเห็นวิวทะเลแต่ว่า ให้ couple ไปกินฝั่งนู้นดีกว่า แบบเป็นคู่ไปกินที่นู่นดีกว่า เพราะว่าผมมาคนเดียวใช่ไหมผมมานั่งตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวเขาเอาอันนี้มาให้นะครับ มันจะเป็นกิมจิแล้วก็อันนี้ ก็จะสั่งนะครับ มีแต่ภาษาเกาหลี ก็เลยถ้าจะสั่ง ผมจะสั่งอันที่เป็นแห้งครับบะหมี่แห้ง ราคา 11,000 วอน แล้วก็จะสั่งหมู เดี๋ยวสั่งให้ดูนะครับ 네, 안녕하세요. 저 비빔막국수 하나랑 그 줌으로 해도 괜찮은 거죠? 혼자
네, 21점인데요.
너무 많나요?
네, 많기는 하죠. <laughs> 다 드실 수 있습니다.
먹고는 싶은데 혹시 뭐
포장도 돼요. 드시다가
아, 그래요? 그럼 그렇게 그럼 반은 미리 포장해 주세요. 그게 될까요?
아, 드시다가 포장해.
드시 다가 그럴까요?
<laughs>
알겠습니다.
비빔 하나, 수육 중 하나 요?
네. 네 네네.
네.
ผมถามเขาว่าแบบ สั่งหมูเนี่ย มี21ชิ้นก็คือถือว่าเยอะ บอกว่าแบบกินคนเดียวหมดหรือเปล่า เอยเขาบอกว่าอาจจะเยอะเยอะหน่อยก็ได้ว่าจะทานหมดเลยไหมจะทานหมดไหม ผมก็บอกโอเคถ้าอย่างนี้ทำยังไงดีครับแล้วเขาบอก สามารถแบบถ้าเหลือก็สามารถเอากลับบ้านก็ได้นะครับผมก็โอเค ถ้าสั่งก็เอาครึ่งหนึ่ง เอากลับเลยได้ไหมครับเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกินก่อน ถ้าไม่หมดเดี๋ยวค่อยเอากลับก็ได้ มากินคนเดียว มากินคนเดียวแบบนี้มันก็ดีนะครับเห็นทะเลด้วยก็ จากนี้ก็เห็นทะเลนะครับก็สวยสวยอยู่แต่จังหวัดเนี้ยครั้งหนึ่งถ้ามาคนเดียว อาจจะ ได้รู้สึกเหงานิดนึงก็ได้นะครับ แต่ว่า จริงๆอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับผมแนะนำให้มา กับเพื่อนหรือว่ามากับแฟนดีกว่านะครับถ้ามาคนเดียวคงเหงาเหงาจริงๆ เยอะมาก คือแบบ อันนี้ก็เป็น ปลานะครับปลาที่เขา เหมือนเขา ทำเป็นยำ เดี๋ยวผมลองกินดู ตอนแรกกะว่าจะไปร้านบะหมี่ที่ผมรู้จัก แล้วรู้ว่าอร่อยชัวร์ไม่ผิดพลาด แต่ทุกที่เขายังไม่ได้เปิดเลยอะครับต้องรออีกเป็นชั่วโมง ก็ลองดูเพราะว่าเห็นทะเลด้วยผมว่าสวยนะครับที่นี่บรรยากาศดีก็เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เปิดเร็วแล้วก็คนเกือบจะเต็มแล้วครับ เนี่ยเพิ่งได้เข้ามาเมื่อกี้ตอนที่ผมเข้ามายังมีแต่สัก 4-5 โต๊ะตอนนี้เกือบเต็มหมดเลยนะครับ ลองชิมน้ำซุปดูก่อน อืม เหมือนคล้ายๆเหมือนโซบะเลย อืม คือเวลามาร้านอาหารแล้ว กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับอาหารเคียง อร่อยก็แปลว่าอาหารส่วนมากก็จะอร่อย แต่ที่นี่ อร่อยอยู่นะครับใช้ได้เลย ลองกินเปล่าๆดูก่อน หมูนิ่มมากอ่ะ อร่อยมากผ่านเลยครับผ่านจริงๆมันก็บะหมี่นะครับบะหมี่แห้ง โอเค หมู ผ่านจริงๆแล้วก็เดี๋ยวลองอันนี้ปลา อร่อยมาก จะออกหวานๆหน่อยครับ ไม่เผ็ดนะครับ มันเป็นแค่ยำ เหมือนเขาก็ใส่พริกแต่ว่ามันเป็นพริกที่แบบไม่เผ็ดเลย หวาน กินกับหมูอันนี้ แบบใช้ได้เลย ก็มีผัก ใส่อันนี้ กินด้วยกันอย่างเงี้ยครับ อันนี้ถ้ากินแบบนี้ก็ภาษาไทยเอ้ยภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าซ้ำ คำแรกต้องกินกับปลา อืม ผ่านเลยครับอร่อยมาก ผมอันนี้คือแบบผมแนะนำเลยครับอร่อยมากจริงๆตอนแรกคือกลัวว่าแบบวิวสวยอะบรรยากาศดีแล้วกลัวว่าอาหารจะไม่อร่อยเท่าที่แบบที่อื่นแต่ ถ้าผมแนะนำได้นะผมคิดว่า ในจังหวัดเนี้ย คือติดอันดับ5ชัวร์ไม่มีปัญหานะครับ ผมจะลองกินพร้อมกัน อืม อร่อยจริงๆ 감사합니다 สไปนะ คือเส้นที่นี่อะครับก็ถือว่าหนากว่าร้านอื่นแต่แบบ เหมือนเขาทำเองชัวร์ เป็นบัควีตนะครับ เหมือนโซบะคล้ายๆโซบะแต่ว่าซอสมันจะไม่เหมือนโซบะเนาะแต่น้ำเนี่ยเหมือนโซบะก็เลย ขอกินก่อนเดี๋ยวกินก่อน ถ้าใกล้กินหมดแล้วเดี๋ยวจะลองใส่ลองดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อร่อยมากครับ ผมชอบร้านนี้มาก โอเคบะหมี่กินเสร็จแล้วนะครับบะหมี่นี่หมดแล้ว เหลือแต่ไข่สีขาวแต่แบบกินสีเหลืองไปแล้วก็ไม่เป็นไร แต่หมูเนี่ย ยังเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวเอาอันนี้กลับบ้านดีกว่า นะครับ ก็ผมก็กินเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวให้ดู ยังเหลือเยอะอยู่เลย แต่อันนี้หมดแล้วเหลือแต่สีขาว แล้วเขาก็มีพวก เหล้า มักกะลี เบียร์ โซจู มีหลายอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลา ที่เขา ทำมาให้แต่เขามีแยกเป็นขายด้วย กินเสร็จแล้ว ก็ <coughs> ถ้ากินไม่หมดก็สามารถเอา ห่อกลับได้นะครับ อันนี้ก็ดีมาก ที่นี่นะครับผมให้ คะแนน ได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้คะแนนนะครับ เต็ม10ผมให้ อันนี้ผมให้9เลยครับ ร้านนี้ ไม่ใช่โฆษณานะครับอันนี้ผมมาเอง ดูรีวิวแล้วก็มาเองนะครับผม แล้วตอนนี้มันก็หนาวนิดนึง อ๋อ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับร้านนี้ชื่อว่าโคชิเนะดงเฮมักกุสุ นะครับเดี๋ยว เอา ลงให้นะครับผม โหร้านนี้ผมแนะนำจริงๆเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวคืออิ่มมากกะว่าจะไปตลาดแต่แบบ ถ้าไปตลาดตอนนี้เราไปหาอะไรกินอีกผมว่าผมกินไม่ไหวนะครับ ก็เลยเดี๋ยว กลับบ้านก่อนกลับบ้านแล้วเมื่อกี้คุณพ่อโทรมา คุณย่า คุณยายกับคุณปู่ย่า my grandparents เขาอยากเจอ jungwoo ด้วยเขาอยากเจอผมก็เลย เดี๋ยวน่าจะอาจจะ ไป เที่ยวกับ ครอบครัวนะครับ เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยว ก็จะให้ดูนะครับ ไปกันเลย อยู่ที่บ้านนะครับตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็กินข้าวกับ คุณย่าคุณยายแล้วก็ ญาติญาติก็มากันเพราะว่าอีก2 วันก็จะเป็นวันพ่อ วันคุณพ่อก็เลย ทุกคนมาก่อนนะครับ ตอนแรกเขาว่าจะไปเที่ยวด้วยกันที่อื่นไปดูภูเขาอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้ไปนะครับ กินข้าวที่บ้านแล้วก็ ผมก็นอนแล้วก็เพิ่งตื่นก็เลยผมว่า ครั้งนี้มาเที่ยวที่นี่ก็ ดูทะเลแล้วก็กินบะหมี่ ก็อย่างน้อยผมก็ได้ลองบะหมี่ใหม่แล้วก็ผมคิดว่าอร่อยมากเลยนะครับอร่อยมากจริงๆให้9แต้มให้9แต้ม เต็ม10เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะกลับ โซลแล้วครับ ก็เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันที่โซลอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย
수입차에 이거 갖다 놔.
그 나중에.
ตื่นมาแล้วนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปโซลนะครับ เป็นเช้าแล้ว พรุ่งนี้มีเรียนอีก ก็เลยเดี๋ยววันนี้ กลับโซลแล้วเตรียมพร้อม ไปเรียนต่อพรุ่งนี้ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ
People going down, accepting now.